ฝันเห็นศาลพญานาคสีขาว ฝัน ฝันเห็นศาลพญานาคสีขาว แปลว่าอะไร ฝันเห็นศาลพญานาคสีขาว ฝันเห็นศาลพญานาคสีขาว แปลว่า ช่วงนี้คุณดวงไม่ดีเท่าไหร่ ด้วยความที่คุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ความที่ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มันมีคน ที่หมั่นไส้คุณ ความที่คุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์ ก็เลยมีคนแกล้งคุณ ตอนนี้มีคนพยายามจะเอาชนะคุณ คุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคน รอบข้างโดยไม่ได้ตั้งใจ ช่วงนี้ให้ระวังการเดินทาง อาจจะมี ปัญหามีอุปสรรคในการเดินทางก็ได้ มีคนต้องการเอาชนะคุณให้ระวังการทะเลาะวิวาท เกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทนะ ให้ระวังเรื่อง มีคน มีคนต้องการแกล้งคุณ มีคนต้องการเอาชนะคุณ คุณ จะถูกเคราะห์อาถรรพ์หรือ มีคน ทำคุณไสยใส่ก็ได้นะ ใบเนี้ยอาจจะเกี่ยวกับ จะมีคน จะมีคนที่ชอบคุณอะ อาจจะแบบทำเสน่ห์มนต์ดำอะไรใส่ก็ได้ ท่านจะมีปัญหากับเพศตรงข้าม ช่วงนี้ จะมีคนคอย ปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุด ช่วงนี้เจ้านายไม่เห็นผลงาน ยศตำแหน่งขึ้นช้า ท่านอาจจะมีปัญหาทางด้าน กฎหมายกับมาเฟียตำรวจ ท่านจะมีปัญหาทางด้านกฎหมายกับพวก มาเฟียตำรวจ อย่าทำตัวเด่นจนเกินไปช่วงนี้ ท่านมีอุปสรรค อาจถูกโยกย้าย ช่วงนี้มีศัตรูปองร้าย ช่วงนี้มีศัตรูปองร้าย อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีหรือมีเหตุปั่นป่วนในวงงาน ท่านจะมีศัตรู มีผู้คนขัดแข้งขัดขาขัดโชคลาภ มีอันตรายให้หันหน้าเข้า พระพุทธศาสนา อาจเจอร้องเรียน เจอบัตรสนเท่ห์ เจออิจฉา มีคนอิจฉา มีคนต้องการจะเอาชนะคุณ มีคนกลั่นแกล้ง มีคนอิจฉา มีคนต้องการเอาชนะคุณ อันเนี้ยจะเกี่ยวกับไสยศาสตร์ อันเนี้ยจะเกี่ยวกับไสยศาสตร์ อันเนี้ยมีคนอยากเอาชนะ มีคนกลั่นแกล้ง มีคนคิดร้าย ให้คุณเนี่ย หา safe zone ซ่อนตัวเหมือนตัว prairie dog หลบเข้าไปอยู่ในรู บ้านคือ safe zone ค่ะ ช่วงนี้คุณควรจะอยู่เฉยๆ ช่วงนี้ให้ระวังศัตรูเก่า จะกลับมาเล่นงาน ช่วงนี้ดวงไม่ดีควรสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทาน ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ปัญหาที่มีอยู่คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เลขนำโชค หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ